ว่าที่วัดจะมีตะกรุดตี๋ใหญ่หลวงพ่อมาลัย รุ่นดั้งเดิมเลยอยู่จำนวนจำกัด
พอตู้
ตู้ ปีสองหกหลวงพ่อ
ปีสอง
นี่รุ่นหลวงพ่อหมุนนะหลวงพ่อรุ่นเก่า อันนี้มันเป็นปีอื่นหรือเปล่า
ปีปีที่ทำ หลวงไม่ลานปีสอง
อ๋อแต่แต่รุ่นนี้อยู่
ก็คือว่าอยู่ในช่วงสอง
บูชาเท่าไหร่พ่อ
ดูดูแลไม่ห้าเลย
ห้าร้อย ครับ ประวัติ ที่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่มีประสบการณ์
ไม่
แล้วเวลาหลวงพ่อปลุกเสกนี่จะเน้นแบบไหนว่าเมตตามหานิยมแคล้วคลาดหรือว่า
ก็ใช้คาถา คาถาเวระหัง
เวอะระหังเว
ตอนแรกทำเป็นกาสาสาม
ครับเวอะระ
นะโมสามครั้ง
นะโมสามจบ
กาสาสาม
อุกาสะอุกาสะสามจบแล้วก็เวอะระหังเว ผมเอาไปเอาไปให้ท่านผู้ชมได้ ได้ทราบได้ใช่ไหมพ่อคาถานี้เนาะ ก็คือท่านผู้ชมครับ คาถาหลวงพ่อบอกว่า นะโมสามจบ
อุกาสะสามครั้ง
อุกาสะสาม
กาสะอุกาสะ
อ๋ออุกาสะอุกาสะอุกาสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตสามครั้ง
อะระหะโตสัมมา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็เวอะระ
แล้วก็ตามด้วยคาถาศักดิ์สิทธิ์ก็คือเวอะระหังเวเวอะระหังเว
มันไม่ห้าม
ผิดอะไรไม่ห้าม
ผิดศีล ก็มันอบัติ
อ๋อครับ
แต่ก็บอกว่าห้ามห้ามกลัว
ห้ามกลัวกลัวอะไรพ่อโทษนะ
กลัวหมากลัว คนทำร้ายกลัว ปืนกลัวมีดก็ห้าม
โอ้หลวงพ่อครับโทษนะพ่อเคยมีประสบการณ์ที่เขามากราบหลวงพ่อบอกว่าเนี่ยผมโดนยิงมันไม่เข้าเลยหรือว่าไม่โดนหรือว่าปืนไม่ลั่นเนี่ย
เคยมีเคยมี
อ๋อครับนานหรือยังครับพ่อ
แต่ว่ารู้สึกว่ายิงไม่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 ถูกเลียดไปเลียดมา
ยิงยิงไม่ถูกแคล้วคลาดเฉียวไปเฉียวมา
เลียดไป ใช่
โอ้